ทุกคนมีความหมายนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อพัฒนาประเทศไทยต่อด้วยกันนะแบบที่ทุกคนมีความสุขนะครับไม่ต้องรู้สึกว่าเราเหนื่อยมากเกินไปก็นี้ขอขอบคุณแล้วก็ส่งไปต่อให้ปามครับผมครับแองครับขอเสียงประมือชัวิทย์แดงครับเรียนชันครับ ขอบคุณกรัปปามสวัสดีทุกทุกท่านนะครับจริงๆวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่โดมนะครับพี่ป้อมพาวุฒินะครับข้างหลังแล้วก็มีพี่แม็กธีรชาติมาด้วยนะครับก็หลายๆท่านก็เป็น c ีอนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่ในวงการดิจิทอลแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับจริงๆหลายๆคนก็เคยร่วมงานในฐานะอาสาสมัครมาก่อน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน้องสุกัตนะครับออบข้างหลังนะครับผมคงไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนนะก็ขอขอบคุณที่วันนี้มาร่วมงานด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะเริ่มงานนะครับก่อนที่จะส่งไม้ต่อนะครับให้พิธีกรสุดหล่อของพวกเรานะจริงๆปามเองก็เป็นหนึ่งคนที่เคยเข้ามาร่วมงานกับพักในสมัยก่อนในฐานะอาสาสมัครจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับก็ทํางานกับพักมาจนตอนนี้กลายเป็นเรียกว่าเป็นสตาร์ภายในพักนะครับจริงจังแล้วนะครับแล้วก็มาช่วยงานหลายๆอย่างที่อบจลำพูซึ่งเดี๋ยวปามจะมาขขาายองงให้กกัับททุ่นฟ ว่าวันนี้เรามีโปรเจกต์อะไรที่น่าสนใจอยากจะให้อาสาสมัครมาช่วยกันพัฒนาโดยใช้ความรู้ทางด้านดิจิตอลบ้างนะครับส่วนปันเจนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ในแวดวงวงการนะครับก็จะรู้ว่าคนนี้นี่ความสามารถสุดยอดมากนะก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ภายในพรรคของปาเมื่อกี้คืออบจลำพูนนะปันเจจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวข้องกับเรื่องภายในพรรคอย่างเช่นตามหน้าข่าวที่เคยมีคอมเมนต์หลายๆอย่างว่ากระบวนการการคัดเลือกผู้สมัครนะร,รวมถึงการติดตามการทําหน้าที่ของสสเราจะเอาแพลตฟอร์มดิจิตอลมาช่วยยกระดับยังไงบ้าง รายละเอียดโปรเจกต์ต่างๆพวกนี้เดี๋ยวผมยกให้ทั้งสองท่านเล่าแทนนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากสื่อสารกับทุกคนนะครับในช่วงสินาทีนี้ตอนเปิดงานนะครับผมอยากให้ทุกท่านมาร่วมงานในฐานะอาสาสมัครแล้วรู้สึกสนุกับตอนแรกที่ผมเข้ามาทํางานทางการเมืองร่วมงานกับพรรคอนาคตใหม่นะตอนนั้นก็ได้ยินคำพูดอยู่ไม่กี่ประโยคที่บอกว่าการเมืองเป็นเรื่องสนุกการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนมันเป็นหน้าที่ของพรรคประชาชนที่จะต้องเปิดแพลตฟอร์มแบบนี้ ให้ทุกคนที่อาจจะมีความจําเป็นทางชีวิตหลายๆอย่างแต่เรามีใจอยากจะมาพัฒนาบ้านเมืองใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีนะมาร่วมเดินทางกับพักได้แล้วทุกคนสบายใจมีความสุขที่จะเดินต่อไปร่วมกันกับพวกเรานะครับก่อนเริ่มผมขอดูมือนิดนึงได้ไหมครับเข้าใจว่าวงวันนี้เป็นวงอาสาดิจิตอลเพราะฉะนั้นเราอาจจะพูดภาษาง่ายๆแต่ว่าเราพูดภาษาดิจิตอลกันได้ใครเป็น UX UI d Designer ในนี้บ้างยกมือให้ผมดูหน่อย อีกไหมอตอนลงทะเบียนมามีเยอะนะอยากคิด <c oughs> อย่าเขินอย่าเขินอ่ะข้างหลังอีกหนึ่ง <c oughs> มีหลายคนมีหลายคนนะมีหลายคนอ่าสามคนแล้วครับเราขี้อายเราขี้อายนะฮะใครเป็นโปรแกรมเมอร์บ้างเขียนโค้ดได้โอ้เยอะหน่อยโอ้โหเยี่ยมแหละเยี่ยมและ,และเราต้องการเราต้องการเราต้องการอยู่ใครเป็นเทสเตอร์นะนะแอมนี่ครับเจ้าของ ผลงานนะครับที่ทําเว็บไซต์เปิดเผยบันทึกกรรมการร่งางรัฐมนูญปี60นะที่ตอนนี้ไหมส,สุดยอดเราต้องการตัวคุณนะวันนี้ก็จะเห็นว่าเรามีอาสาที่มีทักษะนะครับหลายๆด้านที่มาตอบโจทย์เรื่องการพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิตอลนะครับทุกๆท,ทักษะเนี่ยเราต้องการนำในการมาช่วยพัฒนาอีกหลายๆเรื่องผมยกตัวยอย่างเนาะอันนี้ที่กดสไลด์ไปได้เลยใช้เวลาสั้นๆน,นิดเดียวครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับคือเว็บทั่วไทยที่ตอนนี้โกลาฟแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่า UX UI ของหน้านี้ได้มาจากอาสาสมัครที่ช่วยกันออกแบบนะครับอาสาสมัครที่ช่วยกันออกแบบแล้วก็ปามาจจะเป็นคนหลักที่เป็นคนขึ้นโค้ดให้นะครับถามว่าตัวเว็บทั่วไทยเนี้ยพูดโดยสรุปมันคืออะไร,ะรสิ่งที่ผมต้องการนะตอนนี้ก็คือเอาเรื่องของเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยทำยังไงให้ทุกองคาพยพข,ของพักไม่ว่าจะเป็นคนในคนนอกผู้สนับสนุนพักสมาชิพกพรคทุกคน ในประเทศนี้เห็นว่าเรากําลังขับเคลื่อนพักไปในทิศทางใดอยู่ถ้าทุกท่านเข้าไปในเว็บทั่วไทย .peoplesparty.or.th ณวันนี้จะเห็นพื้นที่แผนที่ประเทศไทยที่มีพื้นที่ส้มๆแบบนี้ครับบอกว่าในแต่ละเดือนทีมจังหวัดไหนจัดกิจกรรมมากน้อยเห็นสอสอเห็นสอทอเห็นสอจอเห็นทีมจังหวัดของพักนะครับลงพื้นที่ตรงไหนบ้างก็จะมีจุดขึ้นนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันแรกผมแอบขายของนิดนึง นะครับที่วันนี้มีโปรเจกที่แย่งปันเจมาพูดนะครับนิดนึงนะฮะอันนี้อยากขายเองส่วนตัวเรามีแผนที่จะทำเวอร์ชั่นถัดไปจากส้มทั่วไทยครับถามว่าส้มทั่วไทยเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3คืออะไร mm hmm. เราจะมีหน้าหนึ่งที่เป็นหน้าใายสมุดพกสอส คำถามก็คือที่ผ่านมามักจะมีเ,เสียงของประชาชนตั้งคําถามถึงพวกเราครับว่าโอ้ยสอสอพักส้มเลือกไปแล้วเนี่ยไม่เห็นในพื้นที่เลยไปทํางานอะไรตรงไหนอยู่นะครับแต่เรารู้ฮะว่าสอสอพักเราทํางานกันหนักมากแต่บางทีประชาชนอาจจะไม่เห็นหรือเราไม่ได้มีหน้าเว็บไซต์หน้าใดด้านหนึ่งที่คอยรวบรวมผลงานทั้งหมดของเขานะครับเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการลงพื้นที่ของเขาที่เราแสดงผลลัพธ์เป็นแบบ Are a base แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะทําอีกหน้าหนึ่งที่เป็นหน้า Person- Bas e เพอร์ซแนลเบสก็คือเอาหน้าสสขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็กลางลงมาตอนนี้พักประชาชนเป็นพักแรกในประเทศไทยนะครับพูดด้วยความภาคภูมิใจมากที่เรา API ข้อมูลเข้าไปที่สภาได้โอ้มันดูยากมากเลยนะประเทศนี้แต่เราทําได้แล้วนะเราทําได้แล้วคือคือในโลกเอกนชนมันดูปกติเนาะการ API เนี่ยแต่การ API กับพักรัฐนี่มันดูยากนะแต่ผมเชื่อว่าเราเป็นพักแรกในประวัติศาสตร์ที่เรา API ข้อมูลกับสภาได้แล้ว ไม่ไม่ไม่ทำหนังสือขอประธานวันนอตรงไปตรงมานะขอประธานขอประธานสภาฮะแล้วก็ประธานอนุมัติแล้วตอนนี้ข้อมูลการประชุมสภานะครับการลงมติการประชุมกรรมธิการการขับเคลื่อนงานทุกอย่างของสสเราในสภาข้อมูลอยู่กับพักแล้วนะครับแล้วเราสามารถที่จะนํามาแสดงผลได้เพราะฉะนั้นต่อไปสิ่งที่เราอยากทําครับลถภารละ การจะต้องทํารายงานตัวเองของสสลงให้น้อยที่สุดปล่อยให้สสเอางานเหมือแบบนที่เรามีนโยบายคืนครูให้ห้องเรียนใช่ไหมเราคืนสสให้ประชาชนดีไหมคนะเราคืนสสให้ประชาชนไม่ต้องให้สสมานั่งทํารายงานครับคุณโฟกัสงานคุณไปนันะแล้วเดี๋ยวเราเอาข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับจากสภามาสแสดงผลรวมถึงการลงพื้นที่ของสสก็จะอยู่ในหน้านี้ ฟีดโซเชียลมีเดียของเขาก็จะอยู่ในหน้านี้ว่าคุณสื่อสารอะไรบ้างอนาคตคุณเสนอกฎหมายอะไรบ้างก็จะอยู่ในหน้านี้เป็นหน้าสม,มุดพกสสโปรเจกต์ project แรกครับใครที่เก่ง UX UI ดีไ i g ์อยากจะออกหน้าเว็บไซต์หน้าแบบเว็บไซต์สม,มุดพกสสให้กับเรายินดีฮะนี่คือโปรเจกต์แรกนะะแอบแอบขายตรงนี้ก่อนนะฮะมีอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับพักคด้วยนะครับก็คือในเรื่องของกระบวนการการคัดเลือกผู้สมัครซึ่งผมยังไม่ลงรายละเอียด๋ยวให้ปัญเจมาเล่าเนาะเล่าเกี่ยวกับอบ,อบจอนิดนึงนะฮะ เ,เรื่อง City Data p l a t f o r m อันนี้หลายๆท่านน่าจะพอทราบข่าวอยู่แล้วผมข้ามไปเลยเนาะผมเอาเรื่องนี้ดีกว่านะครับเรื่องนี้ดีกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจในงานท้องถิ่นครับไอ้เรื่องเปิดเผยข้อมูลงบประมาณเรื่องอะไรพวกนี้มันเบสิกแล้วเนาะแต่คําถามก็คือเราจะเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชนมากกว่านี้ได้ยังไงทุกท่านทราบไหมว่าการใช้จ่ายงบประมาณทุกอย่างเนี่ยนอกจากต้องยกล่างที r รอผู้รับเหมามาประมูลแล้วเนี่ยมันจะมีขั้นตอนหนึ่งที่สําคัญมากมากเหมือนกันไม่แพ้กัน ก็คือการตรวจรับงานจ้างใช่ไหมครับการตรวจรับงานจ้างที่ผ่านมาเนี่ย mm. เขาใช้รูปแบบคณะกรรมการเนาะซึ่งตอนเขาตรวจรับกรรมการลงความเห็นกันยังไงมันไม่เคยมีใครรู้ใช่ไหมครับ mm. จะดีกว่าไหมถ้าเรามีแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทุกถนนทุกไฟโซลา่าเซลล์ทุกโปรเจกต์ทุกอย่างที่ลงในพื้นที่ในเทศบาลต่างเนี่ยตอนตรวจรับงานจ้างให้ประชาชนก็ไปมีส่วนร่วมด้วยจะดีกว่าไหมถ้าเราออก คำสั่งในฐานะนายกในนามนายกว่าการตรวจรับงานจ้างของเทศบาลต่อจากนี้ทุกอย่างต้องมีความเห็นของประชาชนในพื้นที่มาประกอบให้ดูซิคุณทําถนนใหม่อ่ะฝาท่อหน้าบ้านฉันเสียเสียหรือเปล่าผูรา้รับเหมารับผิดชอบไหมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากผลักดันให้เกิดขึ้นเราอยากจะมีแผนที่แบบเนี้ยในเขตเทศบาลแล้วเราเห็นเลยว่าในแต่ละปีงบประมาณมีโครงการไหนที่ลงในพื้นที่บ้างโปรเจกต์ไหนดําเนินการอยู่ โปรเจกต์ไหนกําลังจะตรวจรับงานจ้างเราให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการตรวจรับงานจ้างได้นะครับอันนี้คือหนึ่งตัวอย่างเนาะกับแพลตฟอร์มของท้องถิ่นดิจิตอลนะครับทุกๆงานที่วันนี้พวกเราจะมานําเสนอนะครับผมยกตัวอย่างเพียงแค่นี้พอนะครับไม่อยากใช้เวลาเยอะนะครับอยากจะบอกว่า Impact ของมันมากกว่าแค่ที่หนึ่งที่ Impact ของมันไม่ได้หมายถึงแค่อปจอลําพูนที่เดียวแตเพราะความสวยงามของแพลตฟอร์มดิจิตอลคือมันสามารถสเกลได้ อนาคตที่พวกเราวาดฝันไว้ก็คือทุกทกที่ที่เราเข้าไปบริหารเราอยากจะมีแผนที่แบบนี้ที่กดเข้าไปแล้วท้องถิ่นทุกทกที่เราสามารถมองเห็นงบประมาณที่ลงไปนะครับมองเห็นการตรวจรับงานจ้างของประชาชนในพื้นที่มองเห็นการทํางานในพื้นที่ของสอจอของสอทอของสอสอขององค์าการพยศของพรรคประชาชนทุกอย่างนะครับอันนี้คือแกลนคอนเซ็ปต์ของมันนะครับที่ผมเชื่อว่าแพลตฟอร์มดิจิตอลเนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาอะไรหลายๆอย่างได้ ผมขอทิ้งท้ายนะครับช่วงต้นนิดนึงตรงที่ขอเล่ากำหนดการนะครับแล้วก็จะบอกบทสรุปโจทย์ในใจผมก่อนที่ส่งต่อให้ทางปามเนาะนะครับงานวันนี้นะครับก็เดี๋ยวพอผมพูดเปิดเสร็จนะครับก็จะมีทางฝั่งของปันเจขึ้นมาเล่าให้ฟังว่ามีโจทย์ของภาคอะไรบ้างของปามจะมาเล่าให้ฟังในโจทย์ของฝั่งของลํำคูนนะแล้วหลังจากนั้นอยากจะเปิดโอกาสให้ทุกคนช่วยกันแนะนําตัว นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีการให้ลงทะเบียนแบ่งกลุ่มกันนะครับจากโปรเจกต์ที่ปาล์มปัญเจขึ้นมาขายเนี่ยแต่ละท่านสนใจอยากจะไป contribu อยากจะไปเป็นส่วนร่วมในโปรเจกต์ไหนเดี๋ยวเราแยกห้องกันคุยเพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนกันมากยิ่งขึ้นคุยกันในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายตอนท้ายงานพูดง่ายๆเลยใครอยากพูดอะไรเราให้พูดฮะแลกเปลี่ยนไอเดียกันไะด้หมดนะวันนี้อยากเป็นงานสบายๆพูดกันแบบเปิดๆนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมนะครับของงานทั้งหมดในวันนี้นะครับสุดท้ายนิดเดียวครับ่อนส่งมาให,ให้ปาล์มนะ ผมคิดว่าสิ่งสําคัญโจทย์สําคัญของประเทศเราณนะตอนนี้เนี่ยก็คือความรู้สึกของประชาชนที่ขาดความเชื่อมั่นต่อรัฐนะครับหรือขาด trust สิ่งที่ทําให้เราขาด trust เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความไม่โปร่งใสนะครับการขาดประสิทธิภาพภาค,าครัฐรูฐ้สึกเงินภาษีที่จ่ายไปมันไม่คุ้มค่าเลยการขาดความเป็นประชาธิปไตยหรือว่าการที่ประชาชนไม่ได้เป็นศูนย์กลางของผู้มีอำนาจเนี่ยสี่ปอนเนี่ยผมคิดว่าเป็นสี่เสาสี่ปอที่สําคัญที่ทําให้เรารู้สึกว่ารัฐเนี้ยกาลังจะกลายเป็นรัฐล้มเหลวเรารู้สึกว่าเราไม่ trust ในรัฐ ซึ่งความสวยงามของวงอาสาในวันนี้นะครับก็คือทีมดิจิตอลทุกคนเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านดิจิตอลจะเข้ามาแก้ไขปัญหาทั้ง4ปอได้ทําให้ประเทศนี้โปรง่งใสมากขึ้นการใช้จ่ายงบประมาณมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นประชาชนมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นนะพะนั้นก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับแล้วก็อยากให้กําลังใจเราอยากจะทําให้งาน